สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดู ท่อนะครับท่อที่ควบคุม ปริมาณน้ำใน นานะครับนี่ครับท่อ นี่ครับในทุ่งนาเนาะก็ จะใส่ท่อแบบนี้ไว้ ทุกที่เลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาขุด เปิดปิดน้ำนะครับผมนี่ท่อ ก็ท่อนี้หมุนได้นะครับไม่ได้ติดกาวเนาะ นี่ครับอันนี้ ง่ายๆนะครับก็ เป็นข้องอนะครับก็วางท่อไปวางท่อผ่านไปทางนู้นนะครับ แล้วก็ใส่ข้องอเก้าสิบองศาหนึ่งอันแล้วก็ ใส่แล้วก็ตัดท่อมาเพิ่มนะครับให้มันยาว ยาวขึ้นมาเราก็จะหมุนได้นะครับไม่ต้องติดกาวเนาะอันนี้ เนี่ย แล้วแต่เราจะอยากได้ ให้น้ำมันอยู่ในทุ่งนาเยอะหรือน้อยครับนี่แล้วก็หมุน เนี่ยมันก็จะดูดลงไปตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้าเราว่าเราอยากได้น้ำแค่นี้เนี่ย มันก็จะอยู่งี้ครับพอน้ำมันล้นมันก็จะเข้าไปในท่อของมันเอง มันจะควบคุมปริมาณน้ำนะครับตัวนี้ก็ อันนี้พอดีว่าฝนมันตกนะอาจจะเอาออกด้วยนะครับ ไม่ให้มันเยอะเกิน เนี่ยครับมันก็จะไหลอย่างนี้นะครับ จะมีทุกจุดนะครับที่ปล่อยน้ำออกนะ ก็ง่ายๆครับ ใส่ท่อแล้วก็ เก้าสิบองศาไม่ไม่ต้อง ทากาวนะครับข้องอเก้าสิบองศาก็ใส่ก็จะ ควบคุมปริมาณน้ำได้นะครับผม ไม่ต้องคอยขุดเปิดปิดนะครับนี่ข้าวกำลังสวยเลย บ่อนี้ก็ไอ้ทุ่งนานี้ก็ปล่อย ปลาไปแล้วสี่สิบตัวนะครับปลานิล นี่ทางนี้ ก็ ปริมาณน้ำก็จะอยู่ตามที่เราต้องการนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ